มีมีดาริ่งมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะกอนนะคะแล้วก็มีไดอารี่ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องน้ำนมกันนะคะ ซึ่งกอนก็ขอออกตัวก่อนเลยนะคะ ว่ากอนเนี่ยมีลูกอยู่2คนก็เป็นแม่ลูกสองแล้วแหละ น้องคนโตนะคะ ชื่อน้องเปเปอร์อายุ3ขวบ ส่วนน้องคนเล็กนะคะ ชื่อเปเป้อายุขวบหนึ่งนะคะ ลูกกอนทั้งสองคนเนี่ยยังกินนมแม่อยู่ทั้งสองคนเลย โดยที่ระยะการให้นมของกรเนี่ยค่ะ ช่วงก่อนจะท้องน้องเปเป้นะคะกรได้ทำสต็อกน้ำนมเนี่ยไว้เต็ม2ตู้เลย เพื่อที่เวลาที่กรตั้งท้องเนี่ยน้องเปเปอร์ยังได้กินนมแม่อยู่นะคะ และน้องเขาก็ยอมกินสต็อกเนาะซึ่งเดี๋ยว คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวก็จะมีทริปมาแชร์ให้ว่ากรเก็บน้ำนมยังไง ให้น้ำนมเนี่ยยังอยู่ดีและไม่เหม็นหืนน้องยังยอมกินอยู่นะคะอ่ะส่วนนี้กรจะมาพูดถึงเครื่องปั๊มนมที่กรได้ใช้ทั้งหมดนะคะ ในการปั๊มนมทั้งตลอดทั้งเปเปอร์ จนเปเป้นะคะ ว่ากรได้ใช้เครื่องปั๊มนมยี่ห้อไหนดี ยี่ห้อไหนควรตามติดตามชมได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ เครื่องปั๊มนมตัวแรกที่กรจะบอกนะคะ ก็ขอเกริ่นก่อนเลยว่าเครื่องปั๊มนมอันนี้นะคะ เป็นเครื่องที่กรรักมาก เพราะว่ากรใช้เครื่องนี้ตั้งแต่น้องเปเปอร์เนาะจนมาถึงน้องเปเป้กรก็ยังใช้เขาอยู่นะคะ เพราะว่าน้องเขาอึดจริงๆค่ะ ทั้งแบตทั้งตัวเขาเองอะไรประมาณนี้เนาะ คือรุ่นนี้นี่เองนะคะ รุ่น Maris All New นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ดูดดีมากๆ ดูดนุ่ม ดูดเกลี้ยงเต้า แล้วก็ไม่กระชากเต้าด้วยค่ะ รุ่นนี้มันทำให้กรรู้สึกว่าการปั๊มนมของเราเนี่ยค่อนข้างแบบสบายขึ้นเนาะ แล้วก็น้องนะคะจะมีอยู่ประมาณ 8 ระดับความแรงนะคะ ถ้ากรจำไม่ผิดเนาะ และราคาของน้องก็ไม่แรงมากนะคะ อยู่ที่ 7,999 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งตอนนี้น่าจะมีรุ่น Plus มาแล้วเนาะ ขนาดรุ่นใหม่ออกมาแล้วก็ยังใช้รุ่นนี้อยู่อย่างเดิมนะคะ เพราะว่าน้องค่อนข้างทนแล้วก็ดีมากจริงๆนะคะ ข้อเสียของเขานะคะ ซึ่งอาจจะเป็นข้อเสียเฉพาะบางคนเนาะสำหรับส่วนตัวกรแล้วกรว่าเขาหนัก ไปนิดนึงสำหรับการพกพานะคะ เวลาไปข้างนอกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยอยากจะพกเขาเท่าไหร่ เราต้องเตรียมกระเป๋าอะไรเงี้ยในการอันนี้เขาก็เลยอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ในการพกพา แต่ว่าถ้าอยู่ที่บ้านหรือว่าเป็นคุณแม่มือใหม่ที่ปั๊มล้วนนี่คือเครื่องนี้นี่จบเลยค่ะ จบเลย แต่ถ้าสมมติเป็นปั๊มแล้วเข้าเต้าด้วยเงี้ยก็ยังแนะนำอยู่ค่ะ ว่าเครื่องนี้ควรที่จะมีเป็นเครื่องหลักนะคะ เป็นน้อง Maris All New ค่ะ ส่วนตัวที่2นะคะ จะเป็นตัวที่เหมาะสำหรับการพกพาไปข้างนอกนะคะ ทั้งดูดีแล้วก็ดูหรูด้วยนะคะ อันนี้คือตัวนี้เลยค่ะ ตัว Attitude Mom Mirror Light นะคะ ตัวเนี้ย อย่างที่เสียงลือเสียงเล่าอ้างนะคะ ที่ทุกคนได้ใช้ Attitude Mom ทุกคนนะคะ ก็ชอบนะคะ โดยรุ่นนี้จะมีตัวโหมดใหม่อีกโหมดหนึ่งนะคะ ที่มาแก้ปัญหาการแบบไงเหมือนปั่นจี๊ดเนาะซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะปั่นจี๊ดด้วยมือ แต่เครื่องนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่มีระบบปั่นจี๊ดอะด้วยเครื่องนี้เลยเราไม่ต้องถอดกรวยนะก็มาปั่นจี๊ดนะคะ เราก็มีเครื่องนี้ ซึ่งเดิมแล้วเนี่ยรุ่นนี้ก็ยังชอบ ใช้โหมด 2 in 1 อยู่นะคะ เพราะว่ามันสะดวกค่ะ เราไม่ต้องคิดเยอะเนาะในการใช้ ซึ่งรอบต่อการปั๊มก็ประมาณ 30 นาทีเนาะ ตัวนี้มันเป็นมอเตอร์เดียวเนาะ มันทำให้เครื่องนี้ค่ะ มันอาจจะแรงตกบ้างอะไรบ้างในตอนที่ปั๊มเนาะ ถ้าปั๊มสองข้างพร้อมกัน แต่ถ้าปั๊มข้างเดียวพอข้างเดียวเนี่ยก็คือโอเคเลย ไม่มีปัญหานะคะ แต่ว่าน้องเนี่ย เหมาะกับการพกพาไปข้างนอกมาก แล้วก็น้ำหนักเบานะคะ ก็ถ้าใครสนใจน้องคนนี้อยู่นะคะ ราคาน้องค่าตัวน้องก็อยู่ที่ 11,900 บาทนะคะ ราคาประมาณนึง แต่ว่าน้องก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ได้ดี ทั้งการเพิ่มน้ำนมแล้วก็การดูดได้เกลี้ยงเต้านะคะ ส่วนตัวที่ 3 นะคะ จะเป็นรุ่นที่เหมาะกับการพกพา ราคาน่ารักนะคะ แล้วก็แรงดูดดีเหมือนกันนะคะ ก็คือตัวนี้เลย ตัว Maris Cilia Duo นะคะ น้องเนี่ยค่าตัวอยู่ที่ 4,444 บาทเท่านั้นนะคะ เลขสวยมากๆ แต่คุณภาพเนี่ยพอๆกับรุ่นเกือบเทียบหลักหมื่นได้เลยนะคะ แต่น้องเนี่ยเขามีแค่มอเตอร์เดียวนะคะ อาจจะทำให้มีปัญหาคล้ายๆกับ Mirror Light นิดนึงก็คือว่า อาจจะปั๊มสองข้างและแรงตกนิดนึง แต่ว่าเราสามารถเพิ่มระดับความแรงได้เนาะ แล้วก็น้องคนนี้นะคะ น้ำหนักเบา ตัว แรงดูดหรือว่าโหมดต่างๆเนี่ยคล้ายๆกับตัวรุ่นพี่ของเขาเลยนะคะ คือรุ่น All New นะคะ ดูดนุ่ม ดูดดี ดูดไม่กระชากนะคะ รุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆสำหรับไว้พกพานะคะ แต่ว่าอย่างที่กรบอกนะคะว่ารุ่นนี้ข้อเสียของเขาก็คือเขามีมอเตอร์เดียวบางทีเรา ปั๊มสองข้างอะค่ะอาจจะทำให้แบบ แรงตกบ้างอะไรบ้าง ก็ขอบอกได้เลยว่ากรชอบมารุ่นนี้มากๆนะคะ มันเป็นตัวแรกที่ทำให้กรรู้สึกว่าโอ้นวัตกรรมตอนนี้นะคะ มันล้ำมากนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ก็คือ iMani i2 นะคะ มันเป็นตัวเครื่องปั๊มนมไร้สายนะคะ ที่ใช้กับกรวยแบบอย่างนี้เนาะกรวยเกาะเต้าไปเลย เราไม่จำเป็นจะต้องแบบเหมือนมีสายระยงระยางใด ๆนะคะ คือตัวนี้เลิศมาก แล้วมีโหมด2โหมดนะคะ ในการปั๊มก็คือปั๊ม ดูดกับกระตุ้น และมีความแรง 5 ระดับ แต่น้องตัวนี้จะปั๊มแค่รอบปั๊มแค่ 20 นาทีนะคะ อาจจะบางคนชอบแบบปั๊มล้วนปั๊มล้วนอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยชอบน้องเท่าไหร่เพราะว่ารอบปั๊มน้องค่อนข้างน้อยเนาะชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยน้องสามารถใช้ได้ถึง1 ถึง2 ถึง 3 รอบเลยทีเดียว ก็ถือว่าอึดพอประมาณนะคะ แล้วก็รูเสียบชาร์จเนี่ยก็แค่ รู Type C นะคะ ใช้สาย Type C เนี่ยเสียบได้เลย ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายแล้วก็หาที่ชาร์จง่ายมากเนาะไม่ต้องมาเสียบแบบ อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปเสียบแบบตามบ้าน เราเสียบ power bank พอนะคะ เครื่องนี้ตอบโจทย์มากมันทำให้กรอะ ค้นพบวิธีเพิ่มน้ำนมทางลัดเนาะก็คือการปั๊มพร้อมๆกับน้องเข้าเต้าทีเดียว วิธีนี้มันจะทำให้น้ำนมเหมือนร่างกายเราหลอกตัวเองว่าแบบเฮ้ยเรามีลูกแฝดว่ะต้องเร่งผลิตน้ำนมนะอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือใช้ได้ดีมากๆเลยค่ะ พอน้อง เข้าเต้าเราปั๊มนมข้างหนึ่งแล้วน้องปกติน่ะถ้ามีสายระยงระยางน้องก็ถีบถีบถีบอันเนี้ยไม่ต้องกลัวค่ะ อันนี้ไม่มีการโดนถีบแน่นอนกลวยเกยไม่หลุดนะคะ คือสะดวกสบายมากๆ แล้วเพิ่มน้ำนมได้ดีมากๆเลยค่ะ วิธีนี้ก็ขอบอก อันนี้เป็นเคล็ดลับส่วนตัวเลยนะคะ ก็คือก่อนอาจจะใช้เครื่องนี้ในการปั๊มข้างหนึ่งในขณะที่น้องกินเต้าเนาะ อ่ะแต่ข้อเสียน้องก็มีเหมือนกัน ถ้าน้องตกนะคะ ถ้าน้องคนนี้ตกค่ะ น้องกุ้งกิ้งเลยค่ะ คือมันหลวมๆเลยค่ะ มันอาจทำให้แบบแรงปั๊มอ่ะเขาไม่เท่าเดิมแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติซื้อน้องตัวนี้แล้วอะค่ะ อย่าตกค่ะ คือพยายามแบบปกป้องดังไข่ในหินนะคะ ห้ามตกเลยนะคะ คนนี้ แต่ว่าถ้าน้อง แบบไม่ตกอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้ดีมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นของเกาหลี ค่าตัวน้องอยู่ที่ 3,495 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อข้าง ถามว่าเหมาะไหมสำหรับการซื้อควรซื้อไหม บอกเลยว่าควรมากๆค่ะ ถึงว่าค่าตัวน้องจะราคาสูงนิดนึง แต่ก็สามารถที่จะเป็นเครื่องหลักได้เหมือนกันสำหรับแม่เข้าเต้าเนาะ แต่ว่าถ้าสมมติปั๊มล้วนก็อาจจะไม่ recommend ที่จะซื้ออันนี้เนาะ ตัวสุดท้ายนะคะ ที่ก็จะมา ฝากไว้นะคะก่อนภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลย Maris Luna Wearable Pump นะคะ ตัวเนี้ย love มาก ตอนนี้กลายเป็นเครื่องหลักของกรไปแล้วนะคะ ก็คือกรอะปั๊มน้อยลงแล้วค่ะ ตอนนี้แต่ว่ากรก็ปั๊มด้วยเข้าเต้าด้วย อันนี้คือมันตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ คุณแม่ๆ คือเขาอะแรงดูดดีพอๆกับรุ่นพี่ของเขาเลยนะ All New อะ ตัว All New อะ แล้วเกลี้ยงเต้ามากๆ รอบปั๊ม 30 นาทีอะคุณพระ คือดีมากแต่ว่าน้องอะมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะคะถ้าปั๊มนานร้อน น้องจะมีอุณหภูมิละ เริ่มร้อนนะคะ ร้อนเต้านะคะ แต่ว่าดูดค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็มี2โหมดก็คือโหมดดูด แล้วก็โหมดกระตุ้น แต่ปรับได้ถึง 8-9 ระดับเลยตอนไม่แน่ใจนะคะนี้ น่าจะประมาณ 8 ระดับ แต่ค่อนข้างแรงมากก่อนใช้ประมาณ ระดับที่ 5 ที่ 6 เนี่ยก็คือเกลี้ยงเต้านะคะคุณ แล้วเวลาเข้าเต้าน้องเนี่ยแล้วพกพาแบบเบามากน้ำหนักเบามากเคยทำตกแล้วค่ะ ขนาดแบบโลโก้หลุดกระแจกกระจายนะคะ ก็ไม่สายไม่มีกุ้งกิ้งอยู่ข้างในค่ะถึกทนมากเลยมาริซ่าค่ะ ต้องยกให้เขาจริงๆนะคะ รุ่นนี้ อันเนี้ยราคาเขาสงวนอยู่ที่สองข้างนะคะสองข้างของเขาอยู่ที่ 4,690 บาทเท่านั้นค่ะ คุณแล้วมันดีมากๆเลยอ่ะ อันนี้ดีมากๆเลยค่ะก่อนชอบแล้วก็ยังใช้อยู่แล้วเครื่องเขาเล็ก เวลาเราพกพาไปไหนเนี่ยแบบมันสะดวกสบายมากๆค่ะ เบาด้วยเนี่ย เบาด้วยค่ะ แล้วมีเวลาบอกด้วยว่าเฮ้ยปั๊มไม่กี่นาทีแล้ว น้ำแรงเท่าไหร่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือดี ชอบเลิศค่ะ ตัวนี้ recommend ให้มี แต่ถ้าสมมุติจะไปข้างนอก ขับรถขับลาขับเรืออะไรอย่างงี้ก็ตามนะคะ เราแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัวที่จะต้องมี2ตัวนะคะ โอเคค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็คงจะจุใจกับเครื่องปั๊มนมที่กรได้เอามาแชร์กันเรียบร้อยแล้วเนาะ ว่าอันไหนเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณแม่ๆนะคะ อันไหนควรตามอันไหนมีข้อดีข้อเสียยังไงเนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับการตัดสินใจในการเลือกใช้เครื่องปั๊มนมของคุณแม่ๆที่เป็นแม่มือใหม่เนาะที่กำลังจะเลือกซื้อนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ ส่วนวันนี้ก่อนต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องมีมีไดอารี่ด้วยนะคะ หากอยากจะแชร์ประสบการณ์นะคะสำหรับแม่ๆที่ได้ใช้เครื่องปั๊มนมหรือปั๊มอยู่แล้ว ก็สามารถแชร์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ วันนี้ก่อนต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
มีมีดาริ่งมาแล้วครับ